ตอนที่ 23
ไอ้ตัวปลอมยังไม่ยอมเผยร่างจริงออกมาอีก เฮ้ย แกนั่นแหละ ไอ้ตัวปลอม นี่เลย ฉันให้โอกาสแกแล้วนะ ไอ้ผีบ้า ไม่ต้องกลัวนะ อยู่หลังฉันเอาไว้ เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง
ไม่ ฉันต่างหากที่เป็นตัวจริง
ไม่ พวกแกนั่นแหละที่เป็นตัวปลอม ฉันได้ยินนะ พวกแกคุยกันข้างในจิตใจ ถึงฉันจะไม่เข้าใจว่าพวกแกพูดอะไรก็เถอะ
พวกเรานะตัวจริงทั้งนั้น ตัวจริงหมดทุกคน
พอได้แล้วเสี่ยวหลิว นายต้องลดความอ้วนนะ ไม่งั้นจะถูกมนุษย์จับกินเอา
ไม่เอาอ่ะ ฉันจะกินทุเรียนสำหรับหมูน่ะ ฉันยังถือว่าผอมอยู่นะ
ตั้งแต่เด็กฉันก็มีพลังพิเศษของมนุษย์ใหม่อยู่แล้ว ฉันคุยกับพวกสัตว์กลายพันธุ์ได้ แต่พวกแกไม่ใช่ พวกแกเป็นตัวอะไรกันแน่
พวกเราเป็นอะไรน่ะเหรอ ก็เป็นเพื่อนของเธอไง
เซียวลิว ได้เวลาอาหารแล้ว เอ๊ะ หนีไปแล้วงั้นเหรอ
ถึงแล้ว ที่นี่แหละ พี่ชาย รีบไปช่วยเพื่อนๆหนูกันเถอะนะ
แปลกจริง นี่มันตัวอะไรกัน ไม่ใช่สัตว์กลายพันธุ์ แล้วก็ไม่ใช่วิญญาณ แถมยังไม่ใช่มนุษย์อีกด้วย เหมือนกับว่าไม่สามารถรับรู้ถึงลมหายใจของมันได้เลย ช่างเถอะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร แต่การพาฉันมาที่นี่ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ บางทีที่นี่อาจจะเป็นรังของพวกมันก็ได้ เหมือนจะจริงซะด้วย ในนี้ไม่ได้มีแค่พวกเด็กๆ แต่ยังเจอคนรู้จักอีกด้วย ฮะ นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย
นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่น่าจะเป็นระบบย่อยอาหารของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นนะ นายรีบไปช่วยเด็กๆก่อน เดี๋ยวฉันจะไปหาตัวจริงของมันเอง
ฮะผี
เฮ้ย ใจเย็น ฉันหลิวซิงเอง นี่คือพลังพิเศษของฉัน อัญเชิญร่างเงานะ เฮ้ย คงต้องอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะ
ที่แท้หมอนี่ปลุกพลังพิเศษแล้วงั้นเหรอ แต่หลิงเย่ก็น่าจะเหมือนกับฉันที่ยังไม่ได้ปลุกพลังพิเศษสำหรับนักเก็บกวาดระดับ C ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติ เอ๊ะ อะไรอีกแล้วเนี่ย
ฮะ แย่แล้ว เจ้านี่ ไม่ใช่แค่เลียนแบบสิ่งที่มันเห็น แต่ยังล้วงความทรงจำของเหยื่อ และแปลงร่างเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำได้อีกด้วย
ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย หลิงเย่ เจ้าหมูเปลือกทุเรียนนี่มันอะไรกัน
เซียวหลิวเหรอ แน่นอน เขาก็เป็นเพื่อนฉันเหมือนกัน
ตอนที่ 24
ฮ่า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  เหยื่อครบหมดแล้ว งั้นก็มาเริ่มกันเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหมือนว่าตึกมันกำลังเล็กลง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ตึกนี่ก็เป็นร่างกายของเจ้าสัตว์ประหลาดที่มันแปลงร่างมานะ เฮ้ย
เพื่อให้ต้นไม้ยักษ์ต้นนี้เติบโตและเริ่มออกผล ฉันได้ทุ่มเทหยาดเหงื่อและแรงใจมานานกว่า100ปี แค่การงอกรากก็ต้องรอเป็นสิบสิบปี และในช่วงหลายสิบปีก็ต้องดูดซับสารอาหารจากมนุษย์เพื่อเสริมพลัง ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ดูดซับสารอาหารจากเด็กๆได้เท่านั้น แต่ยังมีเลือดจากนักเก็บกวาดแรงซีมาอีกด้วย ผลที่ออกมาคงน่าอร่อยสุดๆใช่ไหมล่ะ ฮ่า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  ว่าการเติบโตของต้นจะใช้เวลานับร้อยปี แต่การออกผลของมันใช้เวลาเพียงแค่1วันเท่านั้น น่าเสียดาย หลังจากที่ต้นไม้ออกผลแล้วมันจะตายทันที แต่ครั้งหนึ่งสามารถออกผลได้หลายสิบลูก ก็นับว่าคุ้มค่า เอ๊ะ ผลของมันเหมือนจะมีอะไรผิดปกติ ฮะ เป็นไปได้ยังไง ทำไมสารอาหารและผลจู่ๆถึงหายไปแบบนี้ หรือว่า เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้ แค่นักเก็บกวาดแรงซีสามารถหลุดจากการควบคุมของต้นไม้กลายพันธุ์ได้ยังไงกัน ยี
เฮ้ย นั่นมันอะไรกัน ฮึบ รีบพาพวกเขาออกไปจากที่นี่ก่อน ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วไม่ต้องหันกลับมานะ เดี๋ยวฉันจะต้านทางนี้เอาไว้ให้ ตอนนี้แหละ
ยี แม้แต่พวกนักเก็บกวาดระดับแรง A ยังสู้ฉันไม่ได้เลย แต่แกกล้าทำฉันบาดเจ็บเนี่ยนะ น่าสนใจจริงๆ บอกฉันมาสิ แกเป็นใครกันแน่
เอ้ย เอ้ยแข็งแกร่งเป็นบ้าเลย ไม่เคยได้ยินเลยว่ามนุษย์ใหม่จะมีพลังแบบนี้ด้วย ขืนเป็นแบบนี้จัดการมันไม่ได้แน่นอน ชิถึงแม้ตอนที่หนีออกมาเมื่อกี้จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าแล้ว แต่กว่าหัวหน้าจะมาถึงที่นี่เร็วที่สุดก็ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงแน่ๆโชคยังดีที่ยังพกยันติดตัวเอาไว้อยู่2 ใบ หวังว่าจะพอถ่วงเวลาได้บ้างนะ ยันเทพจอมยุทธไร้พ่ายซุนอี้
จอมยุทธไร้พ่ายซุนอี้
โห ยังแปลงร่างได้อีกงั้นเหรอ ชักจะสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ ก็ได้ ฉันจะเล่นสนุกกับนายหน่อยก็แล้วกัน ฮะ
ตอนที่ 25
ฮะ เร็วมาก ใช้ง้าวงั้นเหรอ ฉันก็มีเหมือนกันเว้ย อึก
เฮ้ย
ได้ยังไงกัน มันแข็งแกร่งกว่าร่างโลหะของฉันอีกงั้นเหรอ ดูท่าฉันจะประเมินพลังของนายต่ำไปจริงๆ
ฮะ
ไม่ใช่สิ เหมือนว่าพลังของนายเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันมากกว่า
บ้าจริง ไอ้หมอนี่จะโกงเกินแล้ว ทั้งทะลุมิติ เปลี่ยนร่างเป็นโลหะ แถมยังฟื้นตัวเองได้อีก ขืนเป็นแบบนี้ การที่จะฆ่าหมอนี่ได้ ก็คงต้องบดมันให้เละ ไม่ให้เหลือชิ้นดี
ใช่แล้ว ถ้าฉันคนเดียวคงไม่มีทางชนะได้ ถ้างั้น ก็แค่สร้างตัวฉันเพิ่มมาหลายๆคนก็พอใช่ไหมล่ะ <laughs>
ยา
อะไรกัน หมอนี่ก็สามารถแยกร่างได้ด้วยงั้นเหรอ
ยันหมดฤทธิ์แล้วสินะ โดนฟันจนเละขนาดนั้น หมอนั่นคงฟื้นกลับมาไม่ได้แล้วหรอก เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน เฮ้ย
แปลกจริงๆ พวกโจรน้อยพวกนั้นไปหลบอยู่ที่ไหนกันแน่ แม้แต่ลมหายใจก็หายไปแล้ว การหาตัวแบบนี้ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แต่ถ้ากลับไปมือเปล่า มีหวังโดนตำหนิแน่ๆ ท่านไปจูด้าวเหรินเจอรอยของพวกโจรบ้างหรือไม่
เหมือนข้าได้กลิ่นของเหยื่อแล้ว เป็นกลิ่นของผู้หญิง <laughs> ข้างล่างนี่น่าจะมีอยู่ไม่น้อย
ฮะ เราโดนซุ่มโจมตี
เอ๊ะ
ไอ้แมลงสาบนี่ จมูกไวจริงๆ
แต่ฉันคนนี้มาที่นี่ ก็เพื่อเอาชีวิตพวกแก <laughs>